โอ๊ยแกทำอะไรของแกเนี่ยนี่มันจูบฉันทำไมลูกจิต
อุ้ยเดี๋ยวคุณ นี่คุณตบจริงเลยเหรอ
แค่ตบมันยังน้อยไป
โอ้
Cut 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 เลย อะไรวะ cut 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 เอานี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ย
ฮะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ผู้กำกับเปลี่ยนนางเอกใหม่เหรอคะฉันไม่ยอมนะ MV นี้ฉันต้องได้เล่นน่ะ
นี่เปลี่ยนบ้าเปลี่ยนบออะไรชบาฮะฉันสั่ง action ไปตั้งนานแล้วเธอควรเข้าฉากแล้วเธอหายไปไหน
เดี๋ยวนะคะนี่มันเรื่องบ้าเลยเนี่ย
เธอนั่นแหละเป็นบ้าอะไรจู่ๆก็พรวดพราดเข้ามาในฉากฉันเนี่ยฮะแต่งหน้าแต่งตัวเหมือนพร้อมจะเป็นนางเอกเลยนะ
ฉันแค่มาเดินคาเฟ่นะคะฉันผิดตรงไหนเนี่ย
ผิดสิ นี่น้อง คือพวกพี่เนี่ยถ่าย MV กันอยู่ แล้วน้องก็แต่งหน้าแต่งตัวเหมือนกับนางเอกของพี่นักแสดงพี่ก็เข้าใจผิดอะดิ
งั้นผู้ชายที่จูบฉันเมื่อกี้ก็
ใช่ครับ ผมเป็นพระเอก MV ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมจูบคุณอ่ะคือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมเข้าใจผิดครับผมนึกว่าคุณเป็นนางเอก MV อ่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษนะ ชบา ชบาปะ จำเราได้ไหม
เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ
จำฉันไม่ได้หรอฉันคือเมยไงที่เราเรียนปีหนึ่งด้วยกันอ่ะโอ้โหตอนนี้เป็นดาราแล้วว่าสวยเหมือนเดิมเลยอะ
โอ้ จำได้แล้ว
เฮ้ยนี่พูดคุยกันเสร็จหรือยังฮะนี่เราเสียเวลาตรงนี้กันมามากแล้วนะเราจะทำงานกันต่อ
พร้อมแล้วค่ะฉันพร้อมถ่ายตอนนี้เลย
คุณกับคะฉันขออยู่ดูเพื่อนฉันแสดงได้ไหมคะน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 ะ
ได้ แต่เธอก็อย่าเกะกะแล้วกันเข้าใจไหม
ค่ะ
ไหวอยู่นะ
ไหวก็ได้ครับ
มาเริ่มต่อเตรียมพร้อมเลย 3 2 1 and action
โอ๊ยร้อนแบบนี้หาเรื่องไปพักดีกว่ายังไงทุกคนก็ต้องรอดาราเบอร์หนึ่งแบบฉันอยู่แล้ว
เฮ้ย
ชบาไหวไหมเจ็บเท้าเหรอเล่นไหวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไหวอะฉันแบบลุกไม่ขึ้นเลยอะผู้กำกับคะขอพักกองก่อนนะคะ นางเอกไม่ไหวแล้วค่ะฉันเจ็บขามากเลยค่ะผู้กำกับ
ไอ้นี่มันบ้าบออะไรวะเนี่ยฮะวันนี้วันซวยอะไรวะมีแต่เรื่องเนี่ย
ขอบใจนะ โอ๊ยฉันเจ็บข้อเท้ามากเลยอะผู้กำกับคะขอพักกองก่อนนะคะคือฉันเจ็บเท้าไม่ไหวแล้วค่ะต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยอะค่ะ
โอเค งั้นตรงนี้เราก็พักกันก่อนแล้วกันไอ้เจ๊บมึงพาคุณชบาไปโรงพยาบาลเลย ได้ครับ
คุณชวาครับ
โอ๊ยเจ็บมากเลยอะ
ผู้กำกับครับ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับนางเอก MV ก็ไม่มีคิวผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ
นั่นดิ ลูกค้าก็เร่งมากด้วยอ่ะ
คุณชบาคะ พัดลมเหรอคะ
ทำไมมันจะไม่มี เฮ้ยน้องน้อง เพื่อนชบา มานี่หน่อย น้องอ่ะ
ฮะ
นี่น้อง น้องสนใจมาเป็นนางเอก MV ให้พี่ไหม
ไม่หรอกค่ะหนูเล่นไม่เป็นอ่ะ
ลองหน่อยสิคุณ ทำไมคุณจะเล่นไม่ได้ล่ะ เมื่อกี้ตอนที่คุณตบผมอะเล่นเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
อันนั้นฉันตบจริงนะคะฉันตกใจฉันก็เลยตบอ่ะ
เอานะเดี๋ยวก็มาลองถ่ายกันก่อนถ่ายได้ก็ได้ถ่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่พี่มีค่าตัวให้น้อง50,000อ่ะ
50,000เหรอคะ
อืม
ลองหน่อยนะครับคุณมันไม่ได้เสียหายอะไรซะหน่อยในเมื่อโอกาสมาถึงแล้วเนี่ย เผื่อว่าคุณเล่น MV นี้ไปแล้วดังขึ้นมา ก็มีอะไรเสียหายนี่ครับ ลองหน่อยนะ
ลองดูก็ได้ค่ะ
อืมอย่างนี้เนี่ยโอเคเลย มางั้นเดี๋ยวพี่จะบีบงานให้น้องแล้วกันนะ มาประมาณนี้เดี๋ยวเริ่มฉากตรงเมื่อกี้นะ คัด สมบูรณ์แบบ โคตรเท่โคตรดีโคตรธรรมชาติโคตรสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างสุดยอดสุดยอดแบบนี้แหละที่พี่ต้องการสุดยอดเลยว่ะน้อง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมจูบคุณจริงเมื่อกี้อ่ะคือ ผมอินกับบทบาทมากเกินไปอะครับคือการเป็นนักแสดงของผมเนี่ยเวลาอินกับบทบาทผมก็ จะเผลอตัวทำอะไรแบบนี้ครับ ขอโทษจริงๆครับ
ฉันไม่ได้ว่าอะไรคุณสักคำเลยนะคะ เมื่อกี้ฉันก็ไม่ได้ยับยั้งชั่งใจเหมือนกันค่ะ
เอานะ วันนี้น้องสองคนทำดีมาก เทคเดียวผ่านเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วเว้ย
เมื่อกี้ฉันเล่นผ่านแล้วเหรอคะ
เทคเดียวผ่านเนี่ยโคตรดีเลยถูกใจพี่ นี่น้อง พี่ว่าน้องมาเซ็นสัญญาแล้วอยู่ค่ายพี่ดีกว่าไหมสวยๆเก่งๆแบบน้องเนี่ยปั้นไปอีกหน่อยดังพลุแตกแน่นอน
เลยเหรอคะ
เอาเถอะคุณ โอกาสมาถึงแล้วนะ
ตกลงค่ะ
ดีใจอะไร
เปล่าครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันในร่มแล้วกันตรงนี้มันร้อน
ตรงเนี้ยเล่นไม่ยากเลย MV ที่เราเล่นยากกว่านี้อีก
นี่
ชบา หายดีแล้วเหรอ ขาเป็นไงบ้างอะไหวไหมอุ้ยเป็นห่วงมากเลยนะ
นี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
คุณชบาครับตอนนี้เนี่ยคุณเมยเขาเป็นนักแสดงประจำของค่ายเราแล้วนะครับ คุณเมยเขาทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเก่งแล้วก็มีพรสวรรค์ผมว่านะครับคุณเมยเนี่ยมีแววรุ่งแน่เลยครับ
งั้นเหรอคะ คุณนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่วันนั้นตอนที่ถ่าย MV ฉันล้มขาแพงอะค่ะ ก็เลยทำให้กอง MV เนี่ยต้องยกถ่ายไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วนี่จะถ่าย MV อีกทีเมื่อไหร่อะคะ ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วนะคะพอดีขาฉันมันเป็นปกติแล้วอะค่ะ
คงไม่มีวันถ่ายแล้วล่ะครับเพราะว่า MV ตัวนั้นเนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ถ่ายเสร็จแล้ว ถ่ายเสร็จได้ยังไงอะคะ ฉันยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ
ก็ผู้กำกับบอยเขาเนี่ย รอดาราดังแบบคุณชบาไม่ไหวไงครับลูกค้าเขาเร่งเขาก็เลยให้คุณเมยเนี่ย มาเป็นนางเอก MV แทนคุณชบาคุณเมยเขาแสดงเก่งมากเลยนะครับผู้กำกับพอใจมากๆเลยลูกค้าก็พอใจมากด้วยครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
คุณชบา ฉันดีใจมากเลยนะที่จะได้ร่วมงานกับเธออะยังไงก็ฝากแนะนำด้วยนะฉันเป็นเด็กใหม่อะฉันไม่รู้เรื่องนะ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 สอนฉันหน่อยนะ
คุณเมยครับ ตอนนี้คุณเมยเป็นนางเอกแล้วนะครับ
แล้วยังไงคะ
คีปลุกหน่อยนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เนี่ย ไม่ต้องคีปลุกก็ได้นะครับ แบบเนี้ย น่ารักดี
แน็กจีบมือเหรอคะเนี่ย จีบเท่าไหร่ก็ไม่ติดหรอกค่ะ
นี่มันหมายความว่าอย่างไรคะผู้กำกับ ทำไมถึงให้อีไม่มีหัวนอนปลายตีนอย่างอีเมยมาเป็นนางเอก MV แทนฉันนะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะชบา คนไม่มีความรับผิดชอบแบบเธอเนี่ยใครเขาจะรอไหว ฮะ หกล้มนิดเดียวเธอลางานเป็นอาทิตย์อะลูกค้าเขารอเธอไม่ได้หรอกนะชบา
รอไม่ได้ก็ต้องรอค่ะ นี่ฉันเป็นดาราดังนะคะ คนรู้จักฉันตั้งเยอะตั้งแยะอะ ลูกค้าไม่ว่าหน้าไหนก็ต้องง้อฉันทั้งนั้นน่ะ แล้วเอาผู้หญิงอย่างอีเมยผู้หญิงโนเนมอย่างนั้นมาเป็นนางเอก MV อะ ไม่อายเขาบ้างเหรอคะ
ว่าแต่คุณชบาคนดังเนี่ย ผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับ
นี่ผู้กำกับถามผู้ติดตามฉันเหรอ แหกตาดูค่ะ400,000 กว่าคน เห็นหรือยังคะ
โห เป็นไปไม่ได้ ไม่น่าเชื่อจากผู้ติดตาม100 กว่าลงผลงานแรกไปแป๊บเดียว ผู้ติดตามตั้ง600,000 กว่านี่มันซุปเปอร์สตาร์ชัดๆเว้ย
ผู้กำกับ ผู้ติดตามฉันเนี่ย400,000ค่ะไม่ใช่600,000
ก็ฉันไม่ได้พูดถึงเธอนะชบา ฉันพูดถึงเมยต่างหาก
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะ นี่มันมีผู้ติดตามเยอะกว่าฉันได้ยังไงอะ
ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดแหละชบา ชีวิตคนเราเนี่ยมีขึ้นก็ต้องมีลง อย่าทะนงตนเป็นคางคกขึ้นวอ นี่เข้าใจไหม คนเราเนี่ยเวลาขึ้นที่สูง ตกลงมาครั้งหนึ่งเนี่ย ระวังจะไม่มีแรงปีนกลับไปอยู่ที่จุดเดิมนะ
ฉันขอยกเลิกสัญญาของค่ายนะคะ ไม่อยู่แล้ว
สบาย
ไม่ง้อหน่อยเลยเหรอ
ออกไปก็ปิดประตูด้วยแล้วกัน
ActionProject.